พาร์กินสันเป็นอาการสั่นที่เป็นสัญญาณเตือนที่อันตราย เราจะต้องมาเรียนรู้เรื่องโรคนี้กันนะคะ เพราะว่าพาร์กินสันเนี่ยเป็นอาการผิดปกติอย่างหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้น แล้วก็ จริงๆหาพบได้ยากแต่เราต้องเข้าใจรอยโรคกันนะคะ ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ และเราก็ต้องรู้ด้วยนะคะ ว่าเราจะรับมือถ้าเจอแล้วเราต้องรับมือหรือแนะนำคนที่เรารู้จักอย่างไรนะคะโรคพาร์กินสันเป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมของเซลล์สมอง โดยเฉพาะส่วนที่เป็นส่วนสร้างโดปามีนนะคะทำให้โดปามีนมีปริมาณน้อยลงจึงส่งผลให้เกิดความผิดปกติของการเคลื่อนไหว อาการของโรคพาร์กินสันนะคะ จะเป็นอาการทางกายก่อนนะคะ ก็คือสั่นเคลื่อนไหวช้า หน้าเนี่ยจะนิ่ง พูดช้า เสียงค่อยๆ น้ำลายไหล ร่างกายเริ่มแข็งเกร็ง เดินลำบาก เดินซอยเท้า หมายถึงว่าเดินก้าวสั้นๆน่ะนะคะเท้าติดเวลาก้าวขาแล้วก็หกล้มง่ายนะคะ นี่คืออาการทางกาย คราวนี้เรามาดูอาการทางจิตใจ คนไข้ก็จะมีอาการซึมเศร้าและวิตกกังวลในสิ่งผิดปกติของร่างกายที่เกิดขึ้น ต่อมาอาการอื่นๆก็คือความจำระยะสั้นจะไม่ค่อยดีในระยะต้นๆ แล้วก็เริ่มมีความจำเสื่อมในระยะท้ายๆนะคะ ช่วงเริ่มเป็นช่วงแรกเนี่ยความจำจะไม่ค่อยดีนะคะ ให้ลองสังเกตดูแล้วก็ลักษณะอาการอื่นอีกก็คือจะมีเหงื่อออกมาก ท้องอืด ท้องผูก ปัสสาวะบ่อย ควบคุมการปัสสาวะไม่ได้ การรับรู้รสกลิ่นไม่ดีเลยนะคะ แล้วก็เวลาลุกขึ้นเนี่ยจะมึนศีรษะ เนื่องจากความดันโลหิตจะต่ำลงมาก ก็คือเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ทันนั่นเองนะคะ อาการที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวก็คืออาการสั่น จะสั่นทั้งที่อยู่เฉยๆ หรือขณะพักก็สั่นนะคะ กล้ามเนื้อแข็งเกร็ง การเคลื่อนไหวช้า ก้าวขาลำบากก้าวเท้าสั้น แล้วก็หกล้มง่าย อาการที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวก็คือนอนละเมอฝันร้ายบ่อย ท้องผูกเรื้อรังนะคะ แล้วก็มีภาวะซึมเศร้าพูดเสียงเบาๆ พูดช้าลง แล้วก็ถ้าเป็นมากขึ้นก็จะเริ่มกลืนอาหารลำบาก แล้วก็สำลักบ่อยนะคะ นี่คือลักษณะของอาการของพาร์กินสัน การวินิจฉัยพาร์กินสันนะคะ แพทย์จะต้องซักถามประวัติและการตรวจร่างกาย เริ่มจากการวินิจฉัยแยกโรคก่อน ว่าเป็นพาร์กินสันแท้หรือพาร์กินสันเทียมเนื่องจากมีกลุ่มอาการที่คล้ายโรคพาร์กินสัน ซึ่งเป็นผลมาจากการรับประทานยาพวก แก้วิงเวียนศีรษะ ยานอนหลับมากเกินไป โรคเส้นเลือดตีบในสมอง โรคพร่องน้ำในสมองที่มีปริมาณมากเกินไป หรือภาวะไทรอยด์ต่ำ ส่งผลให้เกิดอาการพาร์กินสันดิซึมนะคะ ซึ่งเป็นอาการที่ต้องแยกให้ออกนะคะ แพทย์ก็จะเป็นผู้วินิจฉัยนะคะ ถ้าแพทย์ซักประวัติแล้วนะคะ ก็จะต้องมีการเจาะเลือดหรือสแกนสมองยืนยันนะคะเช่น CT สแกนหรือ MRI เพื่อแยกหรือวินิจฉัยโรคออกนะคะ โดยใช้เทคโนโลยีร่วมกัน ส่วน PET สแกนนะคะ ก็อาจจะมาช่วยยืนยันโรคพาร์กินสันได้อีกวิธีหนึ่ง โดยการฉีดสารโดปามีนให้ไปจับกับรังสีหรือแอปโดปานะคะ F-dopa เนี่ยเมื่อสารดังกล่าวอยู่ นะคะว่ามีปริมาณมากหรือน้อยแค่ไหนอยู่ในร่างกายนะคะถ้าเข้าข่ายเป็นโรคพาร์กินสันแท้หรือพาร์กินสันเทียมหรือเป็นพาร์กินสันระยะใดนะคะก็จะได้วางแผนในการรักษาได้ถูกต้องต่อไป นะคะ ซึ่งลักษณะของการแยกวินิจฉัยโรคเสร็จแล้วเราก็ต้องมารู้นะคะว่าปัจจุบันเนี่ย เรายังไม่ทราบเลยนะคะว่าสาเหตุของโรคพาร์กินสันเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรอย่างแน่ชัดแต่เชื่อว่านะคะปัจจัยบางอย่างอาจส่งผลให้เกิดโรคพาร์กินสันได้นะคะเช่นปัจจัยทางพันธุกรรมได้แก่บางรายจะมียีนผิดปกติอาจจะเพิ่มขึ้นจากความเสี่ยงของการเกิดโรคพาร์กินสันได้นะคะปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมเช่นการได้รับสารบางอย่างเป็นเวลานานๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการสูดดมเข้าไปหรือรับประทานนะคะก็มีผลทำให้เซลล์สมองเสื่อมนะคะหรือเสียสมดุลไป แต่ก็ไม่ทราบว่าเป็นสารใดในสิ่งแวดล้อมที่มีส่วนทำให้เกิดโรคพาร์กินสันดังนั้นเราต้องอยู่ในที่ที่อากาศปลอดโปร่งนะคะแล้วก็ไม่มีสารพิษสารเคมีปัจจัยเสี่ยงของโรคพาร์กินสันนะคะก็คือกรณีของอายุมากขึ้นก็คือผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้ที่ใช้ยาทางจิตเวชบางประเภทผู้ป่วยที่มีประวัติอุบัติเหตุทางศีรษะอาชีพที่เสี่ยงต่อการกระทบกระเทือนเช่นนักมวยนักฟุตบอลนะคะที่ต้องถูกกระแทกทางศีรษะบ่อยๆนะคะพันธุกรรมก็พบได้แต่เป็นส่วนน้อยนะคะ การรักษาโรคพาร์กินสันในปัจจุบันยังไม่มีการรักษาโรคพาร์กินสันให้หายขาดหรือหยุดยั้งการดำเนินของโรคได้แต่ก็มีการรักษานะคะโดยทั่วไปมีดังนี้การรักษาด้วยยานะคะก็คือเป็นการรักษาตามอาการโดยให้ยาที่มีฤทธิ์นะคะออกฤทธิ์ที่ระบบโดปามีนนะคะการรักษาโดยการผ่าตัดกระตุ้นสมองส่วนลึก Deep Brain Stimulation นะคะ Stimulation เนี่ยเป็นวิธีการรักษาด้วยการผ่าตัดฝังขั้วไฟฟ้าเพื่อไปกระตุ้นสมองนะคะ โดยใช้สำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องโรคพาร์กินสันซึ่งเคยได้รับการรักษาด้วยยาแต่อาการหนักมากจนรักษาด้วยยาไม่ได้ผล ก็จะแพทย์จะพิจารณามาเลือกรักษาด้วยวิธีนี้ต่อไปนะคะ ซึ่ง การกระตุ้นสมองส่วนลึกเนี่ยก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะซึ่งเป็นขั้นตอนที่คุณหมออาจจะเลือกใช้พอรักษาไปแล้วนะคะเราก็จะต้องมาฟื้นฟูผู้ป่วยพาร์กินสันนะคะการฟื้นฟูผู้ป่วยพาร์กินสันเป็นส่วนหนึ่งของแนวทางการรักษาและให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพราะว่าเป้าหมายของการฟื้นฟูหรือรักษาต่างๆแล้วก็คือเราอยากให้คนไข้เนี่ยช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดเนื่องจากโรคพาร์กินสันเนี่ยเป็นโรคที่ทำให้ผู้ป่วยสูญเสียสมรรถภาพทางร่างกายนะคะเพราะมีอาการสั่นเกร็งเคลื่อนไหวช้าเสียการทรงตัวระบบประสาทอัตโนมัติก็ผิดปกติซึ่งจะมีผลต่อการพูดการกลืนตลอดจนมีความผันผวนของอารมณ์และจิตใจซึ่งส่งผลต่อตัวผู้ป่วยแน่นอนส่วนครอบครัวและสังคมก็ต้องเข้าใจดังนั้นการฟื้นฟูจึงมุ่งเน้นไปที่ทางเวชศาสตร์ฟื้นฟูที่จะช่วยเพิ่มความสามารถของผู้ป่วยในการช่วยเหลือตัวเองให้ได้นะคะ อาจจะเป็นเน้นด้านการทำกายภาพบำบัดเพื่อฝึกการใช้มือและทำกิจวัตรประจำวันให้ดีขึ้น การฝึกกลืน การฝึกพูดให้ดีขึ้น และการดูแลทางด้านจิตใจร่วมด้วยระหว่างฟื้นฟู เพราะว่าการฟื้นฟูนั่นต้องอาศัยความอดทนนะคะ การฟื้นฟูต้องช่วยฝึกให้มีการทดแทนหรือชดเชยในส่วนที่เสียการทำงานไปนะคะ แล้วก็ป้องกันภาวะแทรกซ้อนของโรค เช่นพวกข้อต่างๆที่ติดกล้ามเนื้อลีบอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าศักยภาพของร่างกายเนี่ยถ้าศักยภาพของเซลล์ต่างๆมันฝ่อลงหรือเปลี่ยนไปเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะ การเพิ่มคุณภาพชีวิตช่วยให้ผู้ป่วยและครอบครัวสามารถรับมือกับปัญหาและโรคที่เป็นอยู่ให้ดีขึ้นได้ค่ะ นะคะ ความเข้าใจจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก ส่วนผลกระทบของโรคพาร์กินสันก็จะทำให้คุณภาพชีวิตแย่ลงอยู่แล้ว เนื่องจากเคลื่อนไหวลำบากอาจทำกิจวัตรประจำวันด้วยตนเองไม่ได้หรือไม่ได้ดีเหมือนเดิมเลยนะคะ เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเพราะว่าล้มบ่อยนะคะทำให้ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็มีผลกระทบกระเทือนทางจิตใจนะคะ เมื่อทำกิจวัตรประจำวันด้วยตัวเองไม่ได้ เข้าสังคมก็ไม่ได้นะคะ ก็หงุดหงิดก็ไม่มั่นใจนะคะ ผลกระทบทางสังคมก็คือเข้าสังคมลำบากอยู่แล้ว อาจมีปัญหาเกี่ยวกับการพูดการสื่อสาร มีอาการสั่นและไม่เสียบุคลิก นอกจากนั้นก็มีผลกระทบต่อครอบครัวค่ะ ที่ต้องเสียสละเวลามาช่วยดูแล อาจจะทำให้ ลดจำนวนคนที่จะต้องไปหารายได้ แต่ต้องมาดูแลคนป่วยอีกคนนึงนะคะ อาจเพิ่มความกังวลของคนในครอบครัว กระทบปัญหาทางเศรษฐกิจรายได้ของครอบครัวอยู่แล้ว เนื่องจากทำงานไม่ได้เหมือนเดิม และต้องมีค่าใช้จ่ายในการดูแลที่สูงขึ้นนะคะ แต่สิ่งเหนือสิ่งอื่นใดคือเราทิ้งกันไม่ได้นะคะ การทำกายภาพบำบัดและการออกกำลังกายก็เป็นสิ่งอย่างหนึ่งที่จำเป็นเพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายนะคะ การฝึกเดิน การฝึกพูด การฝึกกลืนนะคะ การวิ่ง การปั่นจักรยานเหล่านี้ก็เป็นกิจกรรมของการส่งเสริมให้ออกกำลังกาย แล้วก็ฟื้นฟูกล้ามเนื้อ และป้องกันข้อติดนะคะ ส่วนการดูแลผู้ป่วยพาร์กินสัน นอกจากจะรักษา โดยใช้ยาจากแพทย์แล้วนะคะ การทำกายภาพบำบัด การฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกาย หรือการผ่าตัดก็เป็นส่วนสำคัญที่จะขาดไม่ได้นะคะ ก็คือการดูแลเมื่อกลับบ้านนะคะ บุคคลสำคัญที่ช่วยดูแลผู้ป่วยได้เป็นอย่างดีก็คือคนในครอบครัวดูแลด้วยความรักความห่วงใยและความเข้าใจนะคะ อาการของโรคที่ทำให้มีปัญหาในการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะ ส่งผลต่อภาวะซึมเศร้าและภาวะของจิตใจของผู้ป่วยอยู่แล้วนะคะ ก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยยิ่ง อาจจะมีความก้าวร้าวหรือมีอารมณ์หงุดหงิดนะคะ แล้วมีปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวัน การเข้าสังคมนะคะ การดูแลผู้ป่วยพาร์กินสันก็จะมีดังนี้นะคะ ก็คือ1ต้องเน้นที่การป้องกันอุบัติเหตุเป็นหลัก เนื่องจากเคลื่อนไหวลำบากและสูญเสียการทรงตัวค่ะ 2นะคะ ก็คือเราจะต้องเลือกรองเท้าที่พื้นรองเท้าไม่ลื่นนะคะ แล้วก็ระวังสิ่งกีดขวางในการเดินนะคะ ทางเดินของผู้ป่วยที่จะไปห้องน้ำไปที่นอนนะคะ หรือไปที่กินข้าวเนี่ย ก็ควรที่จะไม่มีสิ่งกีดขวางอยู่นะคะ ในห้องน้ำก็ควรมีราวจับเพื่อป้องกันนะคะ หรือให้ผู้ป่วยได้พยุงตัวนะคะ พื้นห้องน้ำต้องไม่ลื่นนะคะ ถ้าเปียกชื้นต้องเช็ดนะคะ ช่วยเช็คนิดนึงนะคะสำหรับผู้ดูแล ผู้ป่วยก็อาจจะต้องเดินตามคำแนะนำของแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดว่าต้องมีวิธีการออกกำลังกายอย่างไร ฟื้นฟูกล้ามเนื้ออย่างไร การยกเท้าสูง การก้าวยาวอย่างไรนะคะ การเดินอย่างไรเพื่อป้องกันอุบัติเหตุและให้ปลอดภัยมากขึ้น แล้วก็การเดินให้ช้าลงไม่ต้องรีบนะคะ จากคนที่เคยเดินเร็วก็อาจจะหงุดหงิดนะคะ เพราะว่าต้องมาเดินช้าๆนะคะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ การบริหารร่างกายตามคำแนะนำของแพทย์และนักกายภาพบำบัดต้องทำอย่างสม่ำเสมอค่ะ หากเป็นมากอาจมีปัญหาด้านการกลืน ควรเลือกอาหารที่เคี้ยวง่าย ตักพอดีคำนะคะ รอให้กลืนหมดก่อนจึงป้อนคำต่อไปและอย่ารีบนะคะ ในผู้ดูแลนะคะ การดูแลให้ผู้ป่วยรับประทานยาและพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอเพื่อประเมินอาการและปรับขนาดยานะคะ หรือมีการปรับเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าที่ฝังไว้ในร่างกายให้สอดคล้องกับอาการของผู้ป่วย ก็เป็นอีกหนึ่ง ขั้นตอนสำคัญเลยนะคะ ที่ห้ามขาดห้ามบกพร่องนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้จะช่วยทำให้ผู้ป่วย เข้าสู่ภาวะที่ดีขึ้นได้นะคะ ญาติควรให้กำลังใจผู้ป่วยช่วยอำนวยความสะดวกในการพาไปพบแพทย์ การฟื้นฟูร่างกายนะคะ การทำกายภาพบำบัด การจัดอาหารให้เหมาะสม การจัดสิ่งแวดล้อมต่างๆให้ปลอดภัย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ กลุ่มผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยต้องได้นอนพักผ่อนให้เต็มที่นะคะ เพื่อให้สมองได้พัก แล้วก็ต้องอยู่ในที่ที่มีอากาศบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็มีการเพิ่มการไหลเวียนออกซิเจนไปเลี้ยงสมอง ก็คือเราจะต้องพยายามให้ออกกำลังกายนะคะ โรคพาร์กินสันป้องกันได้ไหม เนื่องจากสาเหตุของโรคพาร์กินสันเนี่ยไม่ทราบแน่ชัดเลย แต่มีข้อสันนิษฐานว่ามีปัจจัยเสี่ยงที่เราหลีกเลี่ยงได้เพื่อชะลอความเสื่อมของเซลล์สมอง ดังนั้นเราควรลดปัจจัยเสี่ยงด้วยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การพักผ่อนให้เพียงพอ การผ่อนคลายนะคะ ความเครียดออกซะ หางานอดิเรกทำ หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้สิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษ หมั่นสังเกตตัวเองบ่อยๆ และคนในครอบครัว ถ้ามีอาการผิดปกติและไม่แน่ใจควรรีบพาไปปรึกษาแพทย์ไปตรวจซะนะคะ เพราะว่าถ้ามีอาการของโรคที่คล้ายโรคพาร์กินสันก็หรืออาจจะอันตรายมากกว่าโรคพาร์กินสันเราก็ไม่รู้นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ได้ถึงมือแพทย์ได้รับการตรวจและประเมินนะคะ เราต้องให้ประวัตินะคะ ถึงผลลักษณะการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น นะคะ เรารักษาแต่เนิ่นๆเราก็จะหายเร็วขึ้น วันนี้ก็เป็น EP ที่ 170 นะคะ โรคพาร์กินสันอาการสั่นที่เป็นสัญญาณเตือนภัยนะคะ รู้ก่อนแล้วก็รีบรักษานะคะ วันนี้ เป็นการแนะนำทางการแพทย์แผนปัจจุบันไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยว EP ต่อไปนะคะ 171 ก็จะมาแนะนำเรื่องโรคพาร์กินสันกับการใช้แพทย์ทางเลือกนะคะ อาจจะเป็นกัญชานะคะมาช่วย เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ในแนวทางของการออกฤทธิ์ของกัญชาต่อโรคพาร์กินสัน ซึ่งก็ เป็นที่ยอมรับนะคะว่าช่วยกันได้เยอะมากนะคะก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของผู้ป่วยนะคะและผู้ดูแลผู้ป่วยหรือคนที่ท่านรักนะคะว่าอยากให้ทุกคนหายก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่อาจจะช่วยได้สำหรับคลิปเนื้อหาในวันนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้นะคะแต่อยากส่งต่อข้อมูลดีๆและปกป้องทุกคนให้ห่างไกลจากโรคต่างๆแล้วก็อยากให้เข้าใจรอยโรคนะคะแล้วก็ดูแลกันและกันอย่างเต็มที่ สิ่งสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดก็คือการดูแลด้วยความเอาใจใส่ห่วงใยแล้วก็ปกป้องอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับคนป่วยได้นะคะนี่ก็คือเป้าหมายอย่างหนึ่งของหมอปอค่ะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดอย่างไรก็ต้องขออภัยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะข้อมูลส่งต่อให้คนอื่นๆด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ